สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแน่ๆค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่นสี่ประตูนะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแอนแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ปกติแล้วรถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ แต่ทำเป็นสีเขียวตัดดำหล่อๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นั่นเองนะคะคำคำว่า F หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะมีไฟ สาม จุดให้เป็นสีขาวนั่นเองนะคะ แน่นอน F หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องมีไฟตัว C ด้านข้างทั้งสองข้างอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างนะคะ เป็นกันชน สอง สี two-tone นะคะ built-in พร้อมไฟ ห้า จุดเรียงเป็น step แบบนี้ให้เลยจ้า มาที่ไฟมาสแตงนะคะ อันนี้ไฟใส่ไฟเพิ่มให้นะคะ ไฟมาสแตงเป็นไฟ สาม ขีดนะคะ พร้อมไฟ daylight ในตาไฟเป็นสี blue eye ค่ะ ด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับสีเขียวนั่นเองนะคะ โลโก้หมาเป็นสีเขียวค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างนะคะ คันนี้ยก สาม นิ้วนะคะ ใส่โช้ค Profender ปีกนก Profender นั่นเองนะคะ แล้วก็มาที่ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเป็นแบบ หก นิ้วนะคะ ไม่มีหมุดนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็มาที่ล้อแม็กและยางนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ Offset ลบสี่สี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มาที่แก้มข้างนะคะ แอนใส่ครอบด้านข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งประตูทั้งสองบานเนี่ย แอนใส่เป็นครอบนะคะ เป็นครอบดำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ เป็นอ่าครอบอ่าเขาเรียกอะไรครอบประตูข้างนั่นเองนะคะ แล้วก็แอนใส่ครอบเบ้ามือให้กันสาดแอนใส่เพิ่มให้ แล้วก็ราวหลังคาเป็นสีดำด้านใส่เพิ่มให้เหมือนกันค่ะ มาที่ด้านหลังกันต่อเลยนะคะอ่าสติกเกอร์นะคะ มีคำว่า Raptor นะคะ เป็นสีดำนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถและเข้ากับสีรถมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะแอนใส่ไฟให้นะคะ ไฟเป็นไฟตัว C นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็น step ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายกระบะนะคะแอนก็ใส่เพิ่มให้เหมือนกัน เป็นข้อฝาท้าย FORD นะคะ เป็นสีดำด้านทั้งแผงเลยนะคะ ซึ่งสวยมากๆนะคะ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายจากโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดให้ด้วยนะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันรุ่น XLT นะคะ อ่า มาดูภายในกันต่อเลยจ้า เบาะนะคะ เห็นอันดับแรกนะคะอ่าเบาะจะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนั่นเองนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งาน Cruise Control ได้ วางสายรับสายได้ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ จอเป็นจอ แปด นิ้วค่ะ เชื่อมต่อเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนะคะ รุ่นนี้รุ่น XLT มีระบบลมนะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำให้ด้วยนะคะ ปัดน้ำฝนเป็นปัดน้ำฝนออโต้ไฟแล้วก็เป็นไฟออโต้ด้วยนะคะ แต่งหล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้าแต่งอย่างนี้แต่งแบบนี้ลูกค้าอยากแต่งแบบนี้หรืออยากทำสีนะคะ สีไหนก็ได้ลูกค้าสั่งมาได้เลยนะคะโทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านขับรถไปส่งถึงบ้านด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ